ครับ หลังจากที่เราพูดเรื่องจะออกกำลัง <laughs> จะทำยังไงให้เราออกกำลังกายได้ทุกวันนะก็มาถึงหัวข้อแล้วจะออกกำลังกายอะไรดีอันนี้ก็ต้องยกตัวอย่างเช่นเราจะเอาอะไรก็จะยกเป็นตัวอย่างหลายๆอันให้คุณได้ค่อยๆเอาไปคิดไม่ต้องเป็นต้องเหมือนอย่างที่ผมบอกก็ได้คุณอาจจะเอาอย่างอื่นก็ได้แต่อันนี้ยกตัวอย่างเป็นตัวอย่างให้คุณ อาจจะได้แง่คิดว่าออกงี้ก็ได้ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยนะอย่างแรกเลยวิ่ง ไม่ต้องฟูมไฟล์เหมือนในติ๊กเกอร์นี่ก็ได้นะพี่โอ้ไม่ต้องให้วิ่งไม่ได้ให้ฟูมไฟล์ <laughs> นะเราจะวิ่งเราจะวิ่งเราอยากวิ่งออกกำลังกายมันก็เกิดปัญหาสิวิ่งออกกำลังกายเนี่ยนะวิ่งออกกำลังกายไหนบอกให้อยู่ในบ้านไงประเด็นมันผิดแล้ววิ่งถ้าวิ่งออกกำลังกายมันจะอยู่ในบ้านได้ ติ๊กเกอร์ฟูมไฟล์เลย <laughs> อีกอย่างไหนบอกไม่ต้องลงทุนมากไงโอ้โห รู้ไหมไปวิ่งเนี่ยซื้อรองเท้าคู่หนึ่งอะถ้าเป็นรองเท้าวิ่งเนี่ย 4-5 พันนะเป็นอย่างน้อยอะโอ้โหดีๆนี่ 7-8 พันเลยนะโอ้พี่ก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้มั้ง อีกข้อหนึ่งคนก็จะมีความรู้สึกว่า ไปวิ่งเดี๋ยวข้อเข่าเสื่อมทำยังไง อันเนี้ยต้องมีคำตอบเลย <laughs> วิ่งที่ผมหมายถึงเนี่ยหมายถึงอะไรอ่ะเราจะวิ่งออกกำลังกายเนี่ย เราพลิกแพลงหน่อยสิเราก็นะเราจะวิ่งให้วิ่งในบ้านครับผมก็ให้วิ่งในบ้านนะไม่ได้ให้วิ่งนอกบ้านไม่ได้ให้ว่าเฮ้ยคุณไปวิ่งนอกบ้านไม่บอกวิ่งในบ้านไม่หนวกหูตายชาคือวิ่งในบ้าน พี่เดี๋ยวฟังให้จบกันสิให้วิ่งในบ้านแต่จะวิ่งยังไงล่ะไม่ใช่วิ่งกันหนวกหูตึงตังตึงตังตึงตังพี่มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะและอีกอย่างหนึ่ง วิ่งในบ้านเนี่ยลงทุนแค่เสื่อโยคะผืนเดียวพี่อย่างที่พูดเลยลงทุนไม่ต้องเยอะไม่ได้บอกว่าไม่ไปลงทุนไปซื้อทำไมรองเท้า 4-5 พันให้ซื้อเสื่อโยคะแค่ผืนเดียวก็พอ ไม่ต้องซื้อเยอะแยะหรอกมันจะมี2แบบให้คุณเลือกนะ แบบที่ผมใช้งานเนี่ย เสื่อโยคะมันดีอะไรดียังไงเสื่อโยคะนะเท่าที่ทดสอบดูเนี่ยนะซื้อมาเนี่ยมันจะมีขนาดประมาณ1 เซนแล้วเวลาเราปูลงบนพื้นเนี่ยมันจะเหนียวเหนียว มันเหนียวยังไงมันไม่ลื่นอ่ะคือมันติดพื้นมันจะหนึบหนึบพื้นอ่ะอันเนี้ยเวลาเราใช้งานไปกระโดดโลดเต้นบนเสื่อโยคะเนี่ย เสื่อโยคะมันไม่ลื่นแล้วมันไม่ทำให้เราหกคอมเมนตีลังกาหัวล้างข้างแตกเข้าใจไหม ข้อดีก็อยู่ตรงนี้แหละบางคนก็อาจจะมีความรู้สึกว่า มันบางไปอ่ะอย่างผมมีความรู้สึกว่ามันบางไปหน่อยผมก็เลยซื้อเป็นแผ่นรองคานเป็นแบบที่มันเป็นจิ๊กซอว์ขนาด60 เซนคูณ60 เซนอะไรอย่างนั้นนะมันหนา2 เซนน่ะแต่อีเนี่ย มันออกจะลื่นๆนิดๆซื้อมาเสร็จต้องเอาไปล้างสบู่ให้มันเหนียวๆหน่อย <laughs> มันลื่นมากไปได้เดี๋ยวมันหัวล้างข้างแตก <coughs> เวลาวิ่งก็ต้องทรงตัวหน่อยอย่าลีลาโผดโผนมากนักบนแผ่นรองคานอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้แล้วแต่คุณชอบเลยผมง่ายๆนะแล้วก็มันไม่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมหรอกพี่ พี่จะเต้นบัลเล่เลยไหมพี่จะเต้นบัลเล่เลยไหมเอาเต้นบัลเล่เลยก็ได้นะพี่เราจินตนาการเอาวิ่งออกกำลังกายในแบบที่ผม คิดแล้วก็ทำเนี่ยนะ <coughs> จินตนาการถึงการโดดเชือก โดดเชือกเนี่ยมันใช้ปลายเท้าลง เวลาเราวิ่งหลักการของการวิ่งเนี่ยก็คือใช้ปลายเท้าลงไม่ใช่ใช้ส้นเท้าลงเวลาวิ่งถ้าคุณใช้ส้นเท้าลงเนี่ยมันจะเกิดการกระแทกสูงการกระแทกเนี่ยมันจะไปกระทบกระเทือนที่กระดูกอ่อนที่หัวเข่ามันจะทำให้ข้อเข่าคุณเสื่อมเพราะฉะนั้นน่ะวิ่งแล้วเข่าเสื่อมคือวิ่งไม่เป็น ถ้าวิ่งเป็นมันจะไม่เสื่อมก็คือวิ่งแล้วลงปลายเท้าเหยาะเหยาะสบายสบายไปเรื่อยๆกลับมา <coughs> เราวิ่งออกกำลังกายในบ้านปูเสื่อโยคะเลยพี่นะแล้วจินตนาการ ว่าคุณกำลังโดดเชือกโดยไม่ต้องมีเชือกหรือคุณจะโดดเชือกก็ได้ก็นี้แล้วแต่ตามใจอันนี้เป็นไอเดียหนึ่งคุณก็อยู่ในบ้านเอาแถวริมหน้าต่างปูเสื่อโยคะเสร็จปั๊บคุณก็ขึ้นไปยืนบนเสื่อโยคะคุณแล้วคุณก็จินตนาการว่าคุณกำลังวิ่งเหยาะเหยาะอยู่กับที่ ไม่ได้ออกไปไหนเลยพี่อยู่ในบ้านแล้วมันไม่ตึงตังหรอกแล้วลงทุนน้อยรองเท้าก็ไม่ต้องซื้อเพราะคุณใส่เท้าไม่ต้องใส่รองเท้าหรอกนะมือยืนบนเสื่อโยคะนั่นนิ่มจะตายไปดีกว่าใส่รองเท้าตั้งเยอะมันนุ่ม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 แล้วคุณก็ เหยาะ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 คือวิ่งเหยาะเหยาะไปเรื่อยๆคือคุณไม่ได้รีบคือเอาเป้าหมายคือเราไม่ได้วิ่งเอาถ้วยไม่ได้วิ่งเอาชิงแชมป์ไม่ได้วิ่งมาราธอนเข้าใจเปล่าหลักการของเราคือเราจะเอาอะไรเป้าหมายชัดเจนกลับไปที่เป้าหมายเป้าหมายเราอยู่ตรงไหนเราวิ่งเพื่ออะไรเอานี่มันชัดเจนแล้วเราก็จะ ไปได้ตลอดรอดฝั่งมันไปได้เรื่อยๆสบายสบายไม่ต้องซีเรียส <coughs> แล้วมันอยู่ในบ้านสบายดีออก ถ้าเกิดมีความรู้สึกว่ามันเหงาไปนะอาจจะหา วิทยุหรือเอาลำโพงต่อบลูทูธให้กับโทรศัพท์เราแล้วมันเปิดเพลงให้เราฟังขณะวิ่งไปด้วยโอ้โหบรรยากาศดีจะตายไปแล้วมีลมโชยข้างหลังเป็นพัดลมเป่าพาพาพา คุณวิ่งมีความสุขก็ตายไปอยู่ข้างนอกคุณไม่ได้หมายความว่าคุณจะมีลมนะแล้วบางทีเจอฝนคุณก็ขี้เกียจวิ่งใช่ไหมอยู่ในบ้านฝนจะตกแดดจะออกอากาศเย็นร้อนยังไงไม่รู้มีพัดลมเป่าข้างหลังสบายเย็นมีเสียงเพลงเปิดให้ฟังเสียงสม่ำเสมอไม่ต้องมาอุดรูหูเดี๋ยววิ่งไปหูฟัง small talk หลุดบ้างอะไรบ้างสายเสยลำเกะกาหน้ารำคาญเปิดฟังเลยมีความสุขเห็นไหมออกกำลังกายเป็นเรื่องง่ายจะตายง่ายนิดเดียววิ่งออกกำลังกายอยู่ในบ้านนี่แหละจะไปทำอะไรให้มากมายวิ่งให้เป็นข้อเข่าไม่เสื่อมโอเคไหมวิ่งในบ้านลงทุนเสื่อโยคะผืนเดียวจบจบไหมโอ้โหมีความสุขไม่มีอะไรมากมายเลยง่ายสุดๆอันนี้แบบเบเบเลยขั้นพื้นฐานเลยถ้าแบบ จะจินตนาการมากกว่านี้บางคนบอกไม่ชอบไม่ชอบถ้าไม่ชอบก็หาอย่างอื่นก็ได้โยคะโยคะเลยนี่อึ๊บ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 โยคะเลย บางคนก็ จะมีคนบอกอีกโยคะ โห โยคะเล่นเป็นซะที่ไหนล่ะโธ่พี่โลกเทคโนโลยีสมัยนี้มันอยู่ในมือพี่หมดแล้วพี่จะเอาอะไรเข้าไปใน YouTube เลย search คำว่าโยคะพี่จะเอาคลิปกี่คลิปแล้วโอ้โหมียาวเป็นทางว่าวเป็นกิโลเลย มีเทรนเนอร์เรื่องโยคะมาให้เราเต็มไปหมดเลยไปเลือกดูเอาเลยชอบอันไหนเราก็เอามาสักท่า3ท่า4ท่าอะไรก็ได้เอามาออกกำลังกาย ก็มีความสุขแล้วเห็นไหมหรือจะเต้นแอโรบิก เต้นแอโรบิกก็เป็นอีกหนึ่งในทางเลือกที่น่าสนใจแล้วมันก็สนุกด้วยแล้วมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรอย่างมากก็แค่ปูเสื่อโยคะ เต้นแอโรบิกเหรอก็ search ดูใน YouTube โอ้โหคลิปเต้นแอโรบิกเต้นไปหมดเลยไม่ได้ยากเย็นอะไรติดลำโพงบลูทูธดีๆนะตัวหนึ่ง เต้นไปด้วยอยู่ในบ้านไม่ต้องออกไปไหนบางทีเราไปเต้นแอโรบิกข้างนอกไปเต้นกับกลุ่มเขามันอาจจะโอ้มันครื้นเครงดีแต่ว่า ขนาดยืนไกลขนาดนี้แขนเขินขาเขยยังแทบจะชนกันบางทีก็เรารู้สึกว่ามันก็นะ อันนี้แล้วแต่ชอบแต่ผมว่าเต้นในบ้านมันไม่เกะกะใครดีสบายใจมีความสุขโอ้ก็เต้นแอโรบิกก็ได้เราก็มีความสุขไปด้วยเปิดเพลงไปด้วยร้อนเหรอเปิดพัดลมเป่าหลังง่ายเลย มันก็ไม่ต้องร้อนใช่ไหมโอ้บางคนบ้านเป็นห้องแอร์พี่เอาแอร์เลยเหรอโอ้โหไปออกกำลังกายให้ได้เหงื่อบ้างเถอะมันก็ขนาดนั้นเอามาแล้วต่อไปเราก็ออกกำลังกายยกตัวอย่างต่อมาก็คือการออกกำลังกายแบบไม่ใช้อุปกรณ์นี่ อันเนี้ยไม่ยากเลยคุณก็แค่เข้าไปใน YouTube เหมือนเดิมนั่นแหละคุณก็ search คำเนี้ยออกกำลังกายไม่ใช้อุปกรณ์ถ้าไม่เล่นออกกำลังกายรถหวอจะมาเนี่ยมาแล้ว <laughs> โอเคแล้ว พอไป search แล้วอันนี้ก็ อย่าไปหลงคารมมากนะเพราะจะเห็นว่าโอ้โหเทรนเนอร์ต่างๆที่เขามาออกกำลังกายไม่ใช้อุปกรณ์เนี่ยนะโอ้โหรูปร่างสวยงามล่ำป้ากามที่เป็นมัดมัดโอ้ยน่าจะขัดแกเล่นเบาๆไม่ใช่อย่างนั้นแล้วเวลาเราออกกำลังกายไม่ใช้อุปกรณ์เขาสอนแล้วเนี่ยบางทีก็จะแบบมีเทรนเนอร์ก็จะบอกว่าคุณอยากได้กล้ามสวยกว่านี้อยากให้หุ่นดีกว่านี้คุณก็อาจจะต้องไปเล่น weight ไปยกน้ำหนักอะไรไปยิมละนั้นมันเรื่องอนาคตค่อยว่าอีกทีไม่ว่ากันแต่ว่าเรายึดเป้าหมายเอาเป้าหมายชัดเจนออกกำลังกายไม่ใช้อุปกรณ์พี่ไม่ใช่ออกท่านี้นะแต่ไม่ใช่ออกท่านี้นะพี่นะโอเคไม่ใช่ออกท่านี้นะปะโทออกกำลังกายไม่ใช้อุปกรณ์เราก็ เอาแบบที่เราแบบสบายๆแล้วเป้าหมายเราชัดเจนเอาแบบที่แบบ เรามีเป้าหมายอะไรเอาให้ชัดเราไม่ได้มีเป้าหมายไปเพื่อหุ่นดีไม่ได้มีกล้ามเป็นมัดๆเราไม่ได้ประกวดเอาถ้วยเอารางวัลคือเป้าหมายชัดเจนคือเราไม่ได้เอาถ้วยเราไม่ได้ชิงแชมป์โลกเราไม่ได้ไปประกวดชายงามเราไม่ได้จำเป็นต้องขนาดนั้นเราก็เอาพอประมาณเถอะเราก็ศึกษาบ้างเอาพอประมาณเราก็จะออกกำลังกายคุณก็ไปเลือกเอาในคลิปใน YouTube มันมีไม่น้อยหรอกและที่สำคัญทั้งหมดที่พูดมาหรือตัวอย่างทั้งหมดที่พูดมามันก็ เป็นแค่ส่วนหนึ่งของการออกกำลังกายที่มีมันไม่ได้ทั้งหมดนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นแค่ยกตัวอย่างให้คุณพอเห็นภาพเห็นเค้าโครงว่าเอ้ยออกกำลังกายอยู่ในบ้านก็ได้ไม่ต้องออกนอกบ้านเลยไม่ต้องประหยัดเวลาไปตั้งเยอะแยะใช่ไหมต่อให้ออกเต็มที่อย่างมากก็ครึ่งชั่วโมง40 นาทีอะไรเงี้ยแต่ผมก็ไม่แนะนำไปถึงขนาดนั้นหรอกนะเดี๋ยวดูฟังในคลิปต่อไปเราจะพูดถึงคลิปต่อไปว่าแล้วออกกำลังกายยังไงแล้วเรามีประเด็นเลยออกกำลังกายแล้วมันเจ็บตัวคุณเคยไหมเริ่มออกกำลังกายใหม่ๆแล้วอ้าวโอ้ยปวดเนื้อปวดตัวไม่ไหวเว้ยว่าทำให้เราท้อแท้เลยแล้วจะทำยังไงล่ะกับเรื่องนี้แล้วค่อยเจอกัน ในคลิปต่อไปขอบคุณครับ